วันนี้ฟาร์มมาทำปิงเฟิลหรือวุ้นผลไม้จีนทำง่ายได้ที่บ้านช่วยคลายร้อนได้ดีสุดๆเลย โดยพระเอกของฟาร์มวันนี้นะคะฮาวีเฟชน้ำผลไม้ของประเทศออสเตรเลียผลิตจากน้ำผลไม้แท้คุณภาพดี ไม่แต่งกลิ่นไม่เจือสีสังเคราะห์และไม่ใส่วัตถุกันเสีย แถมไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเพราะเป็นความหวานที่ได้จากผลไม้แท้ๆเลยค่ะ โดยฟาร์มจะต้มน้ำผลไม้ให้พอเดือดนะคะ แล้วก็จะใส่ผงวุ้นปิงเฟิลลงไปค่ะทำแบบนี้ทั้ง สาม รสชาติเลยนะคะ ส่วนใครจะใส่สีผสมอาหารเพิ่มเติมเล็กน้อยแบบฟาร์มเพื่อเพิ่มสีสันให้กับวุ้นของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วฟาร์มก็จะต้มให้เดือดอีกครั้งนำไปเทใส่พิมพ์แช่ตู้เย็นไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงหรือจนกว่าจะเซ็ตตัว แล้วก็นำมาตัดเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมตามชอบได้เลยค่ะ จากนั้นก็จะตกแต่งด้วยโรสแมรี่กับส้มนะคะ บอกเลยว่าส้มชิ้นใหญ่มาก แล้วฟาร์มก็จะวางดอกไม้ทานได้ลงไปค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว ส่วนถาดอื่นๆนะคะ ก็สามารถตกแต่งได้ตามชอบได้เลยฟาร์มใส่เป็นแอปเปิลเลมอนแล้วก็โรยทองเล็กน้อยค่ะ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะคะ ใครกำลังหาเมนูคลายร้อนฟาร์มแนะนำเมนูนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าทานแล้วคือสดชื่นสุดๆ